สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หลังได้เห็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว และพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่เขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ต้องบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้ ได้รับการยกย่องจากฝรั่งบางคน ถึงขั้นเปรียบว่าเป็นสวรรค์บนดิน บางคนถึงกับน้ำตาไหล เมื่อได้สัมผัสกับความงดงามนี้ด้วยตาตัวเอง ช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมา วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วคึกคักมาก นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาจำนวนมาก นอกจากคนไทยแล้ว ยังมีชาวเมียนมาที่ทำงานในประเทศไทย พากันเดินทางมาสักการะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ หลายคนขับรถกระบะกันมาเอง เพื่อมาสัมผัสบรรยากาศและแสดงความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ข่าวนี้ยังได้รับการรายงานในสื่อต่างประเทศอีกด้วย ว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ แวะมาทำบุญและเยี่ยมชมวัดแห่งนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือ นักท่องเที่ยวชาวตะวันตกที่มาเยือน มักจะถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอลงในโลกออนไลน์ ภาพและคลิปเหล่านี้ ได้รับการแชร์อย่างแพร่หลายในสังคมออนไลน์ เมื่อชาวต่างชาติได้เห็นภาพความงดงามของวัดนี้ โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ หลายคนรู้สึกทึ่งและประทับใจอย่างมาก บางคนถึงกับบอกว่า วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วสวยงามราวกับอยู่บนสวรรค์ ความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่ได้เห็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จะน่าสนใจแค่ไหน เราไปฟังกันต่อเลยครับ ความคิดเห็นแรกมีคนกล่าวว่า ว้าว วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเป็นหนึ่งในวัดที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลย อีกความเห็นหนึ่งบอกว่า การออกแบบพระพุทธรูปและวิหารน่าทึ่งมาก ต้องหาโอกาสไปเพชรบูรณ์ให้ได้สักครั้ง ต่อมามีคนกล่าวว่า วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเป็นสถานที่ที่น่าทึ่งมาก วิวโดยรอบของวัดก็น่าประทับใจเช่นกัน อีกความคิดเห็นหนึ่งเสริมว่า ทัศนียภาพจากภูเขามายังวัดงดงามมาก การตกแต่งภายในวัดก็สวยงามจนไม่อยากละสายตา มีคนเข้ามาชื่นชมช่างฝีมือที่สร้างวัดนี้โดยกล่าวว่า ช่างฝีมือที่สร้างวัดแห่งนี้สุดยอดมาก ทุกรายละเอียดดูประณีตและเต็มไปด้วยความตั้งใจจริง อีกคนหนึ่งเสริมว่า ศิลปินและช่างฝีมือของไทยน่าทึ่งจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาชนะเลิศ การแข่งขันแกะสลักหิมะที่เมืองฮาบินประเทศจีน นอกจากนี้ยังมีคนบอกว่า ฉันคิดถึงและอยากไปเมืองไทยมาก อยากเห็นวัดสวยๆแบบนี้ด้วยตาตัวเอง มีความเห็นหนึ่งเข้ามาชื่นชมจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเฉพาะ เพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่น่าไปเที่ยวมาก เหมาะสำหรับคนที่อยากหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่ และยังมีคนที่แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวด้วยว่า ใช่เลย สภาพอากาศเย็นสบาย วิวภูเขาสวยงามมาก การได้กินหมูกระทะในรีสอร์ทเป็นอะไรที่มีความสุขสุดๆ ความคิดเห็นต่อไปมีคนบอกว่า ทำเลที่ตั้งของวัดช่างสวยงามมากจริงๆ อีกคนหนึ่งเสริมว่า ตอนแรกที่ฉันเห็นภาพของสถานที่แห่งนี้ ฉันนึกว่าเป็นภาพตัดต่อ แต่พอรู้ว่ามันคือเรื่องจริงฉันอยากไปชมด้วยตาตัวเองทันที และมีคนมาตอบความคิดเห็นนี้ว่า ใช่เลย ที่แห่งนี้สวยงามเหมือนอยู่นอกโลกจริงๆ อีกความคิดเห็นหนึ่งกล่าวว่า เพชรบูรณ์คือสวิตเซอร์แลนด์น้อยของเมืองไทย เนินเขาและหมอกยามเช้านี่คือที่สุดของความฟิน ต่อมามีคนให้ข้อมูลว่า เพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่คนไทยรู้จักกันดี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในฤดูหนาว แต่นักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่เยอะมากนัก อีกคนหนึ่งพูดถึงเขาค้อว่า ว้าว หมู่บ้านและสิ่งปลูกสร้างบนเนินเขา ดูคล้ายกับเทือกเขาแอลในสวิตเซอร์แลนด์ พระพุทธรูปและบรรยากาศของวัดก็สุดแสนจะน่าทึ่ง มีความคิดเห็นที่มาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวว่า ฉันเคยไปเพชรบูรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บอกได้คำเดียวว่าสวยงามมาก นอกจากเขาค้อแล้ว ฉันขอแนะนำให้ไปเที่ยวเมืองโบราณศรีเทพด้วย ที่นั่นเพิ่งได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก อีกคนหนึ่งกล่าวว่า ฉันรักเพชรบูรณ์ แฟนของฉันก็เป็นคนเพชรบูรณ์ รูปปั้นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ แฝงคติธรรมทางความเชื่อในพระพุทธศาสนาได้อย่างลึกซึ้ง และสุดท้ายมีคนทิ้งความคิดเห็นไว้ว่า ผมเหมือนถูกมนต์สะกด เมื่อได้เห็นว่าวัดแห่งนี้ช่างงดงามตระการตาจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปมีคนกล่าวว่า ความซับซ้อนของชิ้นงานที่จัดเรียงอย่างสวยงาม สร้างศิลปะที่น่าทึ่ง มีการใช้ความคิดและการทำงานหนักมาก เพื่อสร้างพระพุทธรูปและวัดนี้ขึ้นมาตามที่เห็น อีกคนแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวว่า ฉันเคยไปที่นั่นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพ และยังเป็นอีกจังหวัดที่สวยงามมากของเมืองไทย มีความคิดเห็นแนะนำการพักผ่อนว่า ถ้าใครไปเที่ยวที่นี่ ควรพักโรงแรมข้างๆวัด เพราะกลางคืนจะได้ชมไฟหลากสีที่สวยงาม และในตอนเช้าบรรยากาศสดใสราวกับสวงสวรรค์ นอกจากนี้ยังมีความคิดเห็นจากคนเกาะฮาวายที่กล่าวว่า เพชรบูรณ์และเขาค้อ เป็นสถานที่ที่สวยงามจนฉันน้ำตาไหล มันคือสถานที่สวยงามที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็น อีกคนกล่าวถึงความสะดวกในการเดินทางว่า จังหวัดนี้ไม่ไกลจากกรุงเทพ และผมสามารถเพลิดเพลินกับวัด ภูเขาร้านกาแฟและฟาร์มต่างๆ โดยเฉพาะในฤดูหนาว ความคิดเห็นที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งพูดถึงศิลปะการออกแบบว่า คนไทยมีความคิดสร้างสรรค์ในทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ สิ่งที่เราเรียกว่า Thailand Only ฉันตั้งตารอที่จะกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกครั้ง อีกคนหนึ่งให้ข้อมูลว่า เพชรบูรณ์มีภูเขาที่สวยงาม เหมือนกับจังหวัดอื่นๆในภาคเหนือ แต่บรรยากาศจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย สุดท้ายมีความคิดเห็นที่อธิบายเรื่องพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ว่า พระพุทธรูปพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เป็นสัญลักษณ์ของช่วงเวลาสำคัญในชีวิตพระพุทธองค์ ได้แก่การประสูติ การตรัสรู้ การแสดงปฐมเทศนา และการปรินิพพาน แต่ละเหตุการณ์สะท้อนหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา ได้อย่างงดงามและลึกซึ้ง ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ช่างเป็นวัดที่น่าสนใจมาก ถือเป็นจังหวัดที่น่าไปเยือน ฉันมีความสุขมากที่เคยไปที่นั่น นี่คือความคิดเห็นทั้งหมดจากชาวต่างชาติ เกี่ยวกับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว และพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ หลายคนเข้ามาชื่นชมความโดดเด่นของวัด ทั้งการออกแบบพระพุทธรูป วิหารที่ดูน่าทึ่ง รวมถึงทัศนียภาพรอบๆวัด ที่สร้างความประทับใจราวกับอยู่บนสวงสวรรค์ บางส่วนยกย่องฝีมือช่างไทย โดยชื่นชมความละเอียดในงานศิลปะ และการถ่ายทอดผ่านสถาปัตยกรรมของวัด พร้อมทั้งยกย่องว่าฝีมือช่างไทยนั้น โดดเด่นในระดับโลก ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า สายถ่ายรูปต้องร้องอะบอกเลย มุมถ่ายรูปเยอะมาก จะถ่ายวิวหรือกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ก็ออกมาสวยทุกมุม บอกเลยว่าแสงคือดีมาก ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านต่อมาบอกว่า เป็นวัดที่เหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยายจริงๆค่ะ ทั้งวิว ทั้งศิลปะ ทุกอย่างมันลงตัวมากๆ มาแล้วรู้สึกเหมือนได้ชาร์จพลังชีวิตกลับไปเต็มเปี่ยมเลยค่ะ อีกหลายคนชื่นชมเสน่ห์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ด้วยบรรยากาศที่เย็นสบายและสงบ ต่างจากเมืองใหญ่ บางคนถึงกับขนานนามว่า สวิตเซอร์แลนด์น้อยของเมืองไทย สำหรับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ถือเป็นตัวอย่างที่งดงามของการผสมผสาน ศิลปวัฒนธรรมและธรรมชาติ ไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ความประณีตของช่างฝีมือไทย ไม่เพียงสะท้อนถึงศิลปะที่งดงาม แต่ยังบ่งบอกถึงจิตวิญญาณแห่งศรัทธา ที่ถ่ายทอดผ่านสถาปัตยกรรมนี้ ในมุมมองของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ การเปรียบเทียบเพชรบูรณ์กับสวิตเซอร์แลนด์ ถือเป็นคำชมเชยที่สูงส่ง แต่สำหรับคนไทย เพชรบูรณ์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่ไม่เหมือนใคร การได้สัมผัสศิลปะและความสงบที่นี่ ถือเป็นประสบการณ์ที่ควรค่าแก่การเดินทาง พระธาตุผาซ่อนแก้ว ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นแรงบันดาลใจ ที่เชื่อมโยงจิตใจของผู้คนหลากวัฒนธรรม ให้มารวมกันด้วยความชื่นชม ในสิ่งที่งดงามและเปี่ยมด้วยคุณค่าและศรัทธา ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ